อันนี้ก็จะเป็นรถที่จอดอยู่สาขาสามแยกปักธงชัยอยู่ตรงข้ามกับ อัน อะไรเนาะ อยู่ตรงข้ามกับเยื้องๆกับเซฟวันตรงข้ามกับสำเพ็งโคราชครับ แล้วก็คันนี้นะครับที่น้ำจะ มารีวิวให้ดู อย่าว่ารีวิวเลยพาชมดีกว่าครับโอเค จัดไปก่อน โอเค โอเค สำหรับ ข้างในนะครับก็ คล้ายๆกับ FR ทั่วไป หรือคล้ายๆกับรุ่นเดิมนะครับมีแตกต่างอยู่ตรงก็เป็นไฟ ข้างบนนี่ เดี๋ยวพวกเปิด มีไฟสองหลอดมีไฟอันนี้ก็ไฟสีส้มนะครับอันนี้เป็นไฟสีส้ม แล้วก็ อีกอันหนึ่งอุ้ย ที่เป็น เบาะก็จะมีเห็นนั่ง3ที่นั่งนะครับอันนี้ก็ยกขึ้นได้ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆก็คือเป็นเบาะถุงลมนะครับก็ที่เป็นเบาะถุงลมเฉพาะรถ เฉพาะตัวไหนเฉพาะตัวยาว แล้วก็ตัวกลางนะครับ แต่ว่าตัวสั้นจะเป็นพวกแม็กทอกแล้วนี่จะเป็นเบาะธรรมดาอยู่อันนี้ก็คือหน้าปัดของ FR นะครับทั่วไปเลย การปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบแขนออก โอ้ย โอเคครับ ปรับระดับความเร็วได้ ส่วนหน้าปัดตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ส่วนหน้าปัดตรงนี้ก็จะเป็นเก๋ลมนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นลมดันน้ำมันก็จะมี ระบบลมเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะอันบนจะเป็นลมล้อหลังแล้วก็อันล่างจะเป็นลมล้อหน้าอันนี้คือระบบลมปกติครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า
ดับเครื่องยนต์แล้ว ระมัดระวังก่อนออกจากรถนะคะ
สุดยอด GPS รุ่นนี้คือเทราเทคนะครับ ถ้าอยากได้เดี๋ยวหลังใหม่แล้วจะทำคลิปรีวิว นี่ เบาะคนขับเบาะคนขับก็จะเป็นเบาะถุงลมนะครับเนี่ย เป็นระบบถุงลม นิ่มเปี้ย เห็นไหมนะ ก่อนถุงลมอยู่ข้างใน โอเคถ้าไม่ชอบก็ล็อกตรงนี้ได้เนี่ย ล็อกได้ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับข้างในไปดูข้างนอก คันนี้จะเป็นตัวยาว6เมตร60นะครับ6เมตร60ก็คือเขาเรียกว่าตัวช่วงยาว ไว้สำหรับวิ่งล่อง หรือวิ่งของที่มีน้ำหนักเบานะครับ เราต้องการพื้นที่ก็เคยคุยกับลูกค้าที่อยู่วิ่งงานอยู่ตลาดไทยแกบอกว่าถ้าตัวเนี่ยเอาตัวนี้ไปเวลาใส่ตะกร้า ผักตะกร้าผลไม้มันจะลงตัวพอดีนะครับสำหรับตัว6เมตร60เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู รอบคันกันก่อน คันนี้นะครับที่แต่ง กระบะอลูมิเนียมนะครับข้างในเป็น พื้นเลส จากอูช่างดอน อูช่างดอนส่วนใหญ่รถแต่งเนี่ยอูดังๆก็จะมี อูช่างดอนอูช่างยุทธ อูธนาสิน อูวันชัย นะครับผมที่ว่าได้ยินชื่อแบบ บ่อยๆนะครับเป็นรถสวยแต่งสวยๆนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็น แผงขางอลูมิเนียม แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างก็จะเป็นไฟ LED ไฟเลี้ยว LED ถังน้ำมันจะเป็นถังน้ำมัน200 ลิตรนะครับ ก็คือใหญ่มากคันนี้ถังใหญ่ถ้าถัง100 ลิตรก็จะสั้นกว่านี้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งครับ อันนี้ก็จะหุ้มโดยเลส หุ้มโดยเลสนะครับสวยดี แต่อันนี้เขาไม่ได้ทำการจัดมอไซค์ครับ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ตะเกียบอะไรนะ อันนี้ก็ใส่เป็นกล่องเครื่องมือเลสเหมือนกันนะครับผม บางโคน ก็เป็นสแตนเลส กระทะล้อชุบ ใส่ดุมดาวนะครับผม ทุกอย่างก็เป็นสไตล์รถแต่งยิ่งพักนะครับ ส่วนราวแป๊บเลสข้างล่างนี่ก็ไว้มัดผ้าใบ นะครับผม ยางตัวนี้เป็นยาง 9.5 นะครับแล้วก็ยื่นยำกันชน เลส อันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกจะเป็นไฟเดิมของรถนะครับแล้วก็ ไฟเราได้เปิดไฟดูดีกว่า นี่ข้อ มือจับ ข้อมือจับข้อดีของมันก็คือเนี่ยครับรอยขีดข่วนมาดูใกล้ๆถ้าเราใช้งานไปเนี่ยมันจะเกิดรอยขีดข่วนอย่างนี้ จะทำให้สีรถเราไม่เปื้อน โอเค เปิดไฟเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกเดิมของรถนะคะเป็นไฟ LED อันนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ หรี่เป็นไฟ LED ส่วนไฟเลี้ยวยังเป็นไฟโคมธรรมดาอยู่ครับ ลงตัวสวยงาม กระจังหน้าก็ใส่ใหม่ครับเป็นกระจังหน้าเลดนะครับ เทำสี ส่วนใหญ่นะครับชุดแต่ง ถ้าราคาไม่แรงมากก็จะอยู่ประมาณนี้ครับสวยๆแต่ถ้าเกิดว่าอยากแต่งมากกว่านี้ใส่พวกแก๊ป หมวกข้างหน้าเนี่ยแก๊ปหมวกที่เป็นแก๊ปสีดำนะครับจะ ราคาอยู่ประมาณ 15,000 บาทนะครับ ที่เคยใส่ลูกค้านะครับส่วนคันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น กระจกเลดขอบกระจกเลดขากระจกเลดนะครับ โอเค กาดประตู โอเค เสียดายไม่ได้ใส่ตรงนี้เนาะ เลี่ยมหมวกเลี่ยมหมวกนะครับ เบิ่งดูงานใกล้ๆโอ้ย โอเค ตะกร้าผ้าใบเลดส่วนใหญ่งานที่เป็นงานวิ่งพักนะครับหรือว่าวิ่งผลไม้จะมีความชื้นนะครับลูกค้าส่วนใหญ่เนาะก็จะใช้เป็น เลดหรือไม่ก็อลูมิเนียมเพราะว่ามันจะทำให้อายุการใช้งานของกระบะเนี่ยอยู่ได้ยาวนานกว่าแค่ โอ้ อันนี้น่าจะพัง มัดไว้ <laughs> อันนี้เป็นถังลมนะถังลมแต่ไฟเลี้ยวน่าจะหลุดหรือพังนะครับ เอาถุงมัดไว้ นี่ ท่อไอเสีย ช่างติ๊กนะครับ โอเคก็เป็นท่อแต่ง ทำออกมาใหม่ บันไดเลด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว ลองดูด้านหลัง คอกก็จะเป็นคอกเลดนะครับโกหน้า เลด ที่เนี่ยราคาก็หนีกันไม่มากนะครับแต่ละอู่ก็จะไล่เลี่ยกันนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้อยากได้อู่ไหน ก็คิงยนต์ก็ดิวไว้หลายอู่อยู่ครับทั้งอู่ช่างดอน อู่ช่างยุทธอู่ธนาศิลป์คิงยนต์ก็ดิวอู่วันชัยคิงยนต์ก็ดิวนะครับถ้าลูกค้าอยากได้อู่ไหนอู่นครศรีก็จะเป็นอู่น้องใหม่ราคาไม่แรงนี่คิงยนต์ก็มีดิวไว้นะ อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเซลขอปั๊บไอดีใหม่ก่อนจักแป๊บหนึ่งโอเค ตั้งใหม่แล้วก็ไม่รู้มันจะดีขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราใหม่หายอ่ะ เอา โอเค เดี๋ยวเราไปดู ข้างในกันดีกว่านะครับว่า พื้นกระบะมันเป็นยังไง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกแป๊บเลดนะครับแป๊บกลม เรามาดูไฟท้ายนะครับไฟท้ายมันจะเป็นไฟท้าย LED แบบกลมนะครับแบบนี้ก็ธรรมดา ไม่ได้หรือว่าอะไร แต่ก็บางคันก็สามารถที่จะไฟท้ายเดิมมาทำได้นะครับหรือว่าบางคันก็ติดเป็นไฟแบบไฟ LED ไฟท้ายญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เข้าไปได้เลย แล้วแต่สั่งเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลัง อู่ช่างดอนเก็บงานเรียบร้อยดีอยู่นะครับ พวกรอยแบบ เนี่ยครับ ดูใกล้ๆ อ๋อ สวยๆมาดูใกล้ๆนะคะ ดู การยิงมุด สวยอยู่ครับ คอกรั้วที่เป็นคอกรั้วแป๊บเลดเนี่ยก็คือถือว่า บึกบึน เก็บสวยนะครับ โอเค มาดูรอบๆ เซลล์น้ำที่พาดูรอบๆเดินดูรอบๆนะครับ ก็คอกที่นิยมทำรถล่องก็มีอยู่สองแบบนะครับ มีคอกแป๊บกลมเลดแบบนี้ก็เป็นคอกอลูมิเนียม ที่เหมือนคันเขียว นะครับผม แล้วคันเขียวถ่ายไปแล้วแหละเดี๋ยวที่ ลงคลิปให้ดูนะครับ นี่ ช่วงนี้เขาก็มาทำตลาด FRR ตัวยาวนะครับเพื่อที่จะ ทำเหมือนกับทำตลาดรถแต่งรถสวยนะครับก็จะมีส่วนลดสำหรับรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร ก็100,000นะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ เนาะสำหรับส่วนลดของรุ่นนี้ FRR 210 ช่วงความยาว5เมตร60 แล้วก็6เมตร60นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นช่วงความยาว6เมตร60เป็นยาง 9.5 เป็นยาง 9.5 พูดว่าด้วยเรื่องของยางนะครับยางเนี่ยถ้าเป็นตัวรถดำที่เป็นตัว4เมตรน่ะ4เมตร30อ่ะ มันจะเป็นยาง8 825แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก รถล่องตัว5เมตร60กับ6เมตร60ก็คือตัวนี้ก็จีเป็นยาง 9.5 นะครับ เบรก สำหรับใครที่ยังไม่รู้เบรกก็จะเป็นเบรกลมดันน้ำมันหรือเบรกจิฟฟี่นะครับสำหรับ FRR แล้วก็ เบาะนั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะนั่งถุงลม เป็นเบาะนั่งถุงลมเหมือนรถ10 ล้อ36เลยนะครับ สบายนิ่มขับไกลๆยาวๆนะครับรถล่องวิ่งของเป็นส่งใต้ขึ้นเหนือ ขี่สบายส่วนกำลังก็210แรงม้า4สูบนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ตัวกันก็240เป็นเกียร์ใหญ่นะจะเป็นเกียร์คนละตัวก็ตัว190ซึ่งก็สบายหายห่วงสำหรับการวิ่งล่อง ถังน้ำมันก็จะเป็นถังน้ำมัน200ลิตร ก็ ยาวๆครับเติมที่เดียววิ่งได้ยาวๆ เดี๋ยวเรามาดูเฟืองท้าย เฟืองท้ายก็จะเป็นเฟืองค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเฟืองเร็วประหยัดน้ำมันวิ่งล่องนี่โอ้ กินขาดสบายมากสำหรับตัวนี้ นี่ยางอะไรมาดูแชสซีก็ได้ข้างล่าง สำหรับแชสซีก็คือ แน่นเปี้ย สำหรับใครที่รู้สึกว่าชุดแต่งเลสเนี่ย กระบะเลสแผงขางมีเนียมเนี่ยมันแพงไปเราก็ต่อเป็นกระบะเล็กก็ได้นะครับเพราะว่าที่เขาต่อเป็นกระบะเลสแผงขางมีเนียมเพราะว่าเราต้องไปวิ่งพวกสินค้าที่เป็น ผักวิ่งในตลาดมันจะต้องมีความชื้นที่นี่ถ้าเกิดว่ากระบะเรามันโดนน้ำบ่อยๆถ้ามันเป็นเหล็ก มันก็จะทำให้เป็นสนิมใช้ได้ไม่นานก็แป๊บเดียวอันช่างดอน ส่วนใหญ่ลูกค้าที่วิ่งผักอยู่ในตลาด ก็จะใช้เป็น ถ้าให้จบเลยคือ แผงคางอลูมิเนียมพื้นเลสแต่ว่าถ้าเกิดว่างานเนี่ยมันจะต้องเจอกับแบบพวก ที่ต้องเป็น เนื้อหมูวิ่งปลาอะไรเงี้ยเป็นเลสทั้งลูกนี่ก็คือ จบที่สุดแต่ว่าราคาก็จะแบบว่าแรงที่สุดเคยเช็คราคา ของอู่วันชัยกระบะเลสทั้งลูกนะครับ ก็แต่งแล้วก็ทำสีเนี่ย อยู่ประมาณเศษช่วงประมาณ600,000 700,000ขึ้นอยู่กับการแต่งด้วย 6 ถึง 7 แสนในราคากระบะไม่ดำด้วย ก็ราคาค่อนข้างแรงอยู่แล้วขึ้นอยู่กับอู่ด้วยละครับบางอู่ก็อาจจะไม่ได้แรง แต่ก็ คุณภาพฝีมือก็ ลองหาข้อมูลใน YouTube ได้ครับ น้ำเชื่อว่ามีหลายคนรีวิว สำหรับรถพวกนี้ นะครับผม สำหรับ พี่คนไหนที่สนใจอยากจะออกรถ กับ น้ำหรืออีซูซุคิงยนต์ก็สามารถ สอบถามเข้ามาในไลน์หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับ อยากดาวน์อยากผ่อนแบบไหน อยากใช้เงินน้อยเงินมากก็ปรึกษากันได้ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน เพราะว่ามันไม่ใช่ของราคาถูกมันไม่ใช่ของที่จะมาซื้อหรอกก็มาลองก่อนได้เพราะว่ามันของราคาหลายบาทเนาะครับก็สามารถสอบถามหาข้อมูลกันได้ อันนี้น่ะ เวลาขับรถตามเรามันเจอกับไฟนะโอ้โห สวยอยู่ บางคนก็มองว่าสวยบางคนก็มองว่าแสบตาหน่อยเด้อ โอ้ มาดูตรงนี้นิดนึงครับ ตรงขอบ ดูการทำสีเนาะ ให้เรามาดูตรงขอบยางในประตูนะครับ นี่เขาทำเก็บงานดีคันหน้านะครับ ทำสวยอยู่ครับเนี่ย อ๋อ เหมือนเขาแกะออกแล้วเขาก็ทำสีอย่างดีนะครับ โอเค เนาะ แล้วเราดูรถ ดูขอบประตู ทำสวยครับทำสวย น้ำหนักรถหาไม่เจอนะครับสำหรับไอตัว สำเนา เล่มทะเบียนแบบเขาอาจจะเก็บไว้ครับก็เลยไม่รู้เลยว่าคันนี้หนักเท่าไหร่ แต่ให้กะก็อยู่ในประมาณ4 ตันไปปลายนะครับ5 ตันต้นๆอันนี้เดานะเดา ก็หรือใครพอจะทราบข้อมูลก็เม่นบอกกันก็ได้ครับ แล้ววันนี้นะครับเซลน้ำ และ FRR คันสวยคันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สำหรับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ หล่อเนี่ย ไม่ค่อยถนัดไอ้นี่เท่าไหร่ไม่กิมบอลนี่ ถอยออกไป มา เออ